มีตัว กับ ผักใส่ไว้ใส่แกงเห็ดครับ
อืมดอกเห็ด
นี่ครับดอกเห็ดครับเดี๋ยวสิใส่ผักใส่ผักยังแม่
ผักหยัง
แกงเห็ดปวกแล้วกันนะพี่น้องครับนี่
เอ้ยมันบ่เห็นที่
เห็ดปวกฝีมือแม่ครับพี่น้องเอ้ยจวดๆครับพี่น้องครับขอแรงกันเด้อวันนี้
ตายแล้วปวดไหลย้อน
มาเด้อพี่น้องครับผมกินแกงเห็ดปวกเห็ดปวกกิ๊กบ่แม่
เดี๋ยวก็ไม่ขาย ทำไม่ได้เราช่วยเขา
ปวดเจ็บ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู้ขู่ทุกคนนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้คือเก่าครับผมอาจหาแต่แนวกินมากแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้ได้เมนูมันบ้านหากินปีละเทื่อปีละศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะ ผมอยากว่าครับอย่างนี้ เห็ดปวกกิ๊กครับเห็ดปวกกิ๊ก แม่ว่าเนาะฝากจากละเอียดเด้อพี่น้องเด้อ
สองหัว
ประมาณว่าอันนี้คือเห็ดปวกกิ๊กเห็ดปวกยังแม่
ปวดเจ็บ
เห็ดปวกกิ๊กเนาะ
ปวดกระดอ
เห็ดปวกเขาดอครับ หลังบุญเดือนเก้าเดือนสิบครับสิสิโพทีนึงนะพี่น้องเนาะ อันนี้เกิดอยู่ใต้เฉียงหน้าเลยครับพี่น้อง <laughs> หน้าบาวานี่เป็นป่าเป็นชนบทนะครับพี่น้องครับ มา ใส่น้ำกันพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยังมากมายครับมื้อนี้มีแต่เห็ดล้วนๆเลยครับเนี่ยแล้วก็มีแกงใส่ผักใส่ผักอีตูใช่ไหมเนาะ แม่แกงให้กิน
ดอกไง
ขนมาให้แกงให้กินพร้อมครับพี่น้อง <laughs>
ดอกค้างเอาปกติผมเมื่อน
หาขาห้าบ่มือ ว่าหันว่าขาห้าบ่ตีน ตอนนี้ได้โทรมือแล้ว <laughs> บอกให้แม่มากินน้ำแม่ก็บ่กินพี่น้องครับ ให้เมียเมียก็บ่กินเนี่ยว่ามันเป็นพวกจุลินทรีย์
หืม
เห็นบ่เธอไม่กินใช่ไหม กินบ่เนี่ย
ไม่กิน
มันอร่อยนะ
กินเห็ดแต่ไม่ได้กินอร่อยเธอกับอร่อยฉันมันคนละอร่อยไง
อืมโอเคมาครับมาเส้นเปิ่นคำหน่อยๆพี่น้องกินหลายเบิดหลายครับปีละเทื่อ
มันเบิดยังห้องห้องถึงหัวเย็น
อืม ขมครับ ขมแห้ง ขมผักใส่ อืม
เปอร์มาติด
เอามา ง่ายๆครับมัน อืม
คันแม่น
อืม
คันแม่นน้องงัวมันเอาไว้เดี๋ยวโดนเนาะคันกินน้องงัวเนาะไว้โดนบ่ได้นะ
น้องว่าไว้กินรวด นะครับ
ก็หมดแล้ว
แซ่บครับ
แก้วน้ำไหนอ่ะ เอา ฉันจะเอาไปทะเลพรุ่งนี้นั่นน่ะ
หนัง
ฉันเอาแก้วน้ำออกมาแล้วเธอเอาไปไว้ไหน
อืม
จีกันแล้ว
อืม
แซ่บๆเด้อครับเด้อแถมกันเด้อ ปีละเทื่อครับพี่น้องครับ
มันจืดอ่ะ
เกิดดีบ่
มันไม่เผ็ดมันไม่เปรี้ยว
อยากอยากจางจังน้อยเนาะ
ถ้าเป็นหนูหนูจะมาผัดใหม่ใส่รสดีแล้วก็บีบมะนาว
เขาบ่ได้พัดอีกเขาตำเอา
หนูไม่ชอบกิน มันจืดอะแม่ค้าทำจืด
เผ็ดโพดเด้ ก็ถึงว่าหรอกอืม
แซ่บเนี่ย
อืม แล้วทางไหนเขาในบ้าน
เหนียวคุยครับพี่น้อง
ฮะจำเอาคน
ไม่มากินบ่
อืมตามอืม
แกงเห็ดปวกไหม
อืม กินโดนมึงบ่อยาก
เบื่อเลย
อืม คุยเอา
คุยเจ๊มันด่าครับ แม่เพิ่นเบื่อแล้วเฮ็ดนะครับ อ่ะไม่น่ากินน้ำกันแน่ฮะ หลายคลิปเลยพี่น้องครับ แม่ผมมานั่งจ้าเถื่อ <coughs> อืม
กินเบิดแล้วเขาเนาะ
อืมปวกดอกใหญ่ๆครับ
ย่างช่วงนั้นมา
หืม
ย่างเขาขึ้นนั่นมาเอา
แม่นั่งกินน้ำเนาะ ดอกแซ่บ
อิ่มเลยเด้
ๆหืม
อิ่มเลยเด้บ่าอิ่มคน
<laughs>
ผมเจอไม่ด่า เหรอ
แซ่บตัวข้าวนะ แกงเห็ดปวก มา ซัดเลยมัน แซ่บครับ
เหรอ
หืม
อิ่มน่ะ
อืม
ฮะ
<laughs> ส่วนแม่มานางออกคลิปแม่ก็บ่มาครับพี่น้อง อันนี้ก็ฝีมือแม่กันนะครับ แกงใส่ผัก ผักใส่แม่เนาะ อืมขมๆ
แต่เพิ่ง
เห็ด อ่าเห็ดปวก มันจะมีความหวานครับพี่น้องครับ เขาก็ต้องเอาแนวขมๆเนี่ยมาตัดเลี่ยนนิดหน่อย
ดอกจุ่มๆหวาน
อืม โอ้แซ่บครับ
มันจะเทีย
ตอนแม่มากๆจ้ากยามเลยสิได้กินพี่น้องเอ้ย ต้อง ก็ เทศกาลนะครับ รอปีใหม่ รอสงกรานต์นะพี่น้องเนาะลูกหลานบ้านเฮาคนอีสานต่างถิ่น สิได้ กลับบ้านกลับช่องทีนึง หรือคัน แล้วก็มันก็แล้วแต่ของแต่ละบริษัทนะครับว่าง่ายๆโดนทีนึงพี่น้องเอ้ยกลับบ้านเฮา อันนี้บ่ได้กลับโดนนะครับ แม่ก็เลยเอามาฝากบ่เมื่อจักเที่ยว่าว่าซั่น มึงบ่มาเดี๋ยวกูเอาไปให้มึงก็ได้ว่าซั่นแม่ว่า <laughs> เห็ดปวกครับพี่น้อง หลายอย่างเด้อแม่เอามาฝากพี่น้อง เห็ดปวก ไก่บ้านไก่แจ้ครับแล้วก็ หน่อไม้ หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองเนาะ ไปจักสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ อื้อหือ บ่จากบรรยายหยังเลยครับ ว่าไงคือแซ่บ เนาะ ว่าง่ายแค่นั้นนะครับ พยาว่าหยังก็สร้างเถอะ ก็ ฝากไว้ด้วยครับเด้อพี่น้องครับฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้าเลยเด้อพี่น้องเอ้ย สิได้มีกำลังใจเฮ็ด คลิปมาสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ แต่ที่นี่ก็ หากินกับแม่เลยครับพี่น้อง ทุกอย่างก็หากินกับแม่เนาะแต่น้อยเท่าแย่แล้วใหญ่มากก็ได้ เพิ่นก็หาให้เฮากินคือเก่า หากินกับแม่ครับพี่น้องครับ สุดยอดครับพี่น้อง อืม